สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรพัฒน์เกิดกุล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหกเลขที่ยี่สิบ วันนี้หนูจะมาทำการทดลองเรื่องความหนาแน่นของน้ำร้อนและน้ำเย็น อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม สีผสมอาหาร สองสี สีแดงกับสีน้ำเงินค่ะ สอง สลิง สาม แก้วใส่ภาชนะ ที่เอาไว้ใส่น้ำร้อนและน้ำเย็นค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เทน้ำร้อนใส่แก้วที่หนึ่ง เทน้ำเย็นใส่แก้วที่สองค่ะ ขั้นตอนที่สอง เอาน้ำ เอาสีผสมอาหารจากสลิงมาใส่ในแก้ว สีอันแรกเป็นสีแดงเอาไว้ใส่ไปในน้ำ น้ำร้อน ตรง ตรงนี้ควรระวังนะคะ น้ำอาจสามารถกระชอกออกมาได้ กระชอกได้ เราใส่ไปให้เต็มให้พอดีปากขวดเลยนะคะ ต่อไปเป็นสีน้ำเงินค่ะ เอาไว้ใส่ในน้ำเย็นนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังน้ำหกนะคะ ข้อควรระวังข้อนี้นะคะ ระวังน้ำร้อนหกใส่มือด้วยนะคะ ต้องให้มีผู้ปกครองมามาช่วยนะคะ หลังจากนั้นให้ดึงกระดาษออกแล้วสังเกตน้ำที่อยู่ในแก้วทั้งสองใบ จากการทดลองนะคะ จะสังเกตได้ว่าน้ำร้อนที่อยู่ด้านบนจะไม่ลงมาผสมกับน้ำเย็นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ผลสรุปนะคะ ที่น้ำร้อนมาอยู่ด้านบนเนื่องจากน้ำร้อนมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเย็น จึงอยู่ด้านบนและลงมาผสมกันไม่ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการทดลองของหนูค่ะ งานวิจัยอิสระเรื่องความหนาแน่นของน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ ขอบคุณค่ะ